การเคลื่อนที่ 31 ได้นำกำลังพลจิตอาสานะครับช่วยเหลือเกษตรกรเก็บมะม่วงและรับซื้อครับหลังผลผลิตล้นตลาดและราคาตกต่ำครับ ที่บ้านป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่านหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำกำลังพลจิตอาสาลงพื้นที่สวนมะม่วงช่วยเหลือเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตเนื่องจากขาดแรงงานนะครับพร้อมรับซื้อมะม่วงเข้าโรงครัวเลี้ยงกำลังพลในราคากิโลกรัมละ 10 บาทจำนวน 2,000 กิโลกรัมช่วยระบายสินค้าทางการเกษตรที่กำลังล้นตลาดและราคาตกต่ำ ด้านนายผายขันหลวงเกษตรกรชาวสวนนะครับได้บอกว่าขณะนี้ผลผลิตมะม่วงราคาตกต่ำเหลือเพียงกิโลกรัมละ 5-6 บาททั้งพันน้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์ 4 พิมเสนและเขียวใหญ่ โดยในปีที่แล้วสามารถขายได้ในราคากิโลกรัมละ 15-20 บาทเป็นผลมาจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ส่งออกผลผลิตไม่ได้เบื้องต้นทางหน่วยงานได้เตรียมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรทั้งมะม่วงลำไยลิ้นจี่ให้เกษตรกรสามารถแปรรูปและเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรได้ครับ